สวัสดีครับผมนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับสองนะครับผมหรือยุทธนานะครับจากเพจขายบ้านระยองชลบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เราจะมาปูหญ้านะครับ ให้ลูกค้านะครับเป็นหญ้าเทียมแบบนี้นะครับผมเป็นของแถมให้ลูกค้านะครับผมเพื่อนะครับผมปูหญ้าหน้าบ้านให้มันมีสีสันนะครับ เป็นแบบ สไตล์แบบสวยงามนะครับผมปูใส่สีเขียวไปด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมขั้นตอนการปูหญ้าของเรานะครับ ผมว่ามืออาชีพขนาดไหนนะครับผมไปกันเลยดีกว่าครับผมไป นะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับที่เราจะปูหญ้ากันตรงนี้นะครับผมที่ เราจะแถมให้ลูกค้านะครับผมและเราจะปูหญ้าให้ลูกค้าในพื้นที่ส่วนที่ว่าจัดสวนหน้าบ้านนะครับผมนะครับพื้นที่นั่งเล่นได้นะครับโต๊ะยามเย็นนั่งจิบเบียร์ได้ <laughs> ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมไปเอาหญ้าก่อนนะครับเดี๋ยวไปปูกัน นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่เราปูหญ้าให้แล้วแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับด้านหลังของผมนะครับ บ้านจะสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันครับผมท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับผม เขตปลวกแดงแม่น้ำคูนะครับผมก็ แนะนำหลังนี้เลยครับ SLK 16 นะครับผมท่านใดที่อยากได้นะครับบ้านจอดรถได้2คันนะครับผม หรือ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับผมหลังนี้เลยนะครับผม SLK 16 นะครับผมเฟส2ของเรากำลังขึ้นอยู่ด้านหลังนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ผมนะครับ2นะครับหรือยุทธนานะครับจากเพจขายบ้านระยองชลบุรีนะครับผม หรือติดตามเราได้ที่นะครับผม ช่องทาง YouTube เนาะพี่ช่องทาง YouTube แล้วก็นะครับเพจ Srilakarn Home นะครับผมเข้าไปดูได้นะครับผมโอเควันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับผม EP ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในวิดีโอ ต่อไปของเรานะครับว่าจะเป็นอะไรครับผมวันนี้ก็ฝากกันด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไป